คือเนื่องในโอกาสที่ รัสเซล โครว์ เขา say goodbye กับคนไทยแล้วนะครับ Thank you again. I wish I had the chance to show you other parts of Thailand. เราอาจจะต้องลองคิดดูครับว่าเราสามารถถอดบทเรียนอะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้บ้าง
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여
สวัสดีครับ วันนี้เป็น MMtoU episode 17 นะครับ ผมก็มีความสุขกับเพื่อนๆทุกๆคนครับ ที่ รัสเซล โครว์ เขามีความสุขในระหว่างที่อยู่ในประเทศไทย คือเราอาจจะต้องลองคิดดูครับว่าเราสามารถถอดบทเรียนอะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้บ้าง คือแน่นอนครับ รัสเซล โครว์ ทำให้คนทั้งโลกสนใจประเทศไทยแน่นอน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นครับ แต่ผมว่าเราสามารถที่จะต่อยอดความคิดอันนี้ไปได้มากกว่านี้อีกครับ คือ รัสเซล โครว์ เนี่ยผมว่านะครับ ในฐานะคนไทยเนี่ย ถ้าเราจะบอกว่าเราต้องการนักท่องเที่ยวแบบไหนมากที่สุด ผมนะครับ ผมมองว่าผมอยากได้แบบ รัสเซล โครว์ เนี่ยครับ ก็คือเป็นชาวต่างชาติซึ่งมาเมืองไทย แล้ว ตระหนักถึงข้อดีถึงสิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ทุกอย่างรอบตัวเขาระหว่างที่เขามาอยู่เมืองไทย เพราะถ้าแบบนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจรากหญ้าไปด้วยครับ อันนี้มันไม่ใช่แค่ว่ามาแล้วก็อยู่กับสิ่งหรูๆ ทีนี้เราลองสังเกตกันครับว่าสิ่งที่ รัสเซล โครว์ นำเสนอมาในช่วงประสบการณ์ที่เขาเรียกเองว่าเป็นประสบการณ์ Lost in Bangkok เนี่ย มันมีรูปภาพอะไรบ้าง เขาแสดงถึงสิ่งต่างๆ อย่างไรบ้าง เขานำเสนอความหรูหราของประเทศไทยหรือเปล่า แน่นอนประเทศไทยมีความหรูหราครับ แต่สิ่งที่เขานำเสนอไม่ใช่ด้านนั้นครับ และมันเป็นด้านที่เขาเหมือนจะชอบด้วยนะครับ ไม่ใช่นำเสนอแบบเอ้ยนี่มันไม่ดีอะไรเงี้ย ซึ่งบางคนดันไปตีความแบบนั้น ซึ่งผมก็อะไรก็ตามแต่ครับ ทีนี้ถ้าเรามานั่งคิดกันดีๆนะครับ เขาชอบความเบสิกอะครับ เขาชอบความเรียบง่ายอะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับประสบการณ์ของผมเอง เพราะก่อนหน้านี้ผมก็มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การท่องเที่ยวเชิงเขาเรียกกันว่า environmental tourism อย่างนึงก็จะเป็น responsible tourism คือการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบนะครับ ผมก็ทำงานอยู่กับโปรเจกต์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวแบบนี้มาพักใหญ่ๆเลยอะครับ ก็เลยได้สัมผัสกับชาวต่างชาติที่มาเมืองไทย เพื่อการท่องเที่ยวแบบนี้ ซึ่งมันดูเหมือนจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็คือเขาไม่ได้มาแล้วอยากจะมาเมาเหล้าอย่างเดียว แต่เขาอยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทยจริงๆด้วยอะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยเนี่ยอาจจะต้องมานั่งทบทวนแล้วนะครับว่า ต่อจากนี้ในยุคหลังโควิดเนี่ย เราจะปรับปรุง ปรับโครงสร้าง การท่องเที่ยวของเรายังไงบ้าง เพื่อที่จะรับกับความต้องการของนักท่องเที่ยวในอนาคต ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกับ รัสเซล โครว์เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการท่องเที่ยวแบบเมื่อก่อน เลยผมก็ว่ามันไม่น่า จะถูกทางอะครับ เราน่าจะทบทวนแล้วก็ปรับถือโอกาสนี้ครับ ปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างที่ควรจะทำได้ เช่น ปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันมีความ friendly ต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เช่น เชื่อมโยงทุกอย่างให้เข้ากับชุมชนมากขึ้น คือไม่ใช่กับว่าการท่องเที่ยวที่เราต้องการไม่ใช่การท่องเที่ยวที่ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยนะครับ คือนั่งมากับคันรถวู้มาถึง ชายหาดเล่นกันแล้วก็จากไป ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นไม่ได้อะไรเลย ผมว่าการท่องเที่ยวแบบนั้นไม่ใช่การท่องเที่ยวที่เรา ต้องการนะครับ การท่องเที่ยวในอุดมคติที่เราต้องการคือการท่องเที่ยวซึ่ง แขกมาที่ไหนชาวบ้านก็มีส่วน ในการปฏิสัมพันธ์กับแขก และในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยมันก็จะทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รายได้ ไปด้วย ผมไม่ได้บอกว่าชาวบ้านจะต้องถือสิ่งนั้นเป็นรายได้หลักนะครับ เพราะว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ประเทศไทยผมมองนะครับก็ยังคงจะต้องเป็นประเทศซึ่ง ขับเคลื่อนด้วยเกษตรกรรมเป็นหลัก รองลงมาด้วยอุตสาหกรรม และเสริมด้วยการท่องเที่ยวครับอันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยในเมื่อมันเป็นส่วนเสริมอยู่แล้วเราก็น่าที่จะมาปรับปรุงให้มันเสริมประเทศด้วย ก็คือเสริมในอย่างที่ผมบอกครับ เสริมในการให้การท่องเที่ยวเนี่ยมีส่วนในการช่วยอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อม เสริมในการ ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมในแต่ละท้องถิ่นของเรา อย่าลืมนะครับนั่นคือต้นทุนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของประเทศเราซึ่งมันไม่ควรที่จะ คือถ้ากระบวนการ การท่องเที่ยวนำรายได้มาให้ประเทศแต่ในระหว่างนั้นก็ทำลายสิ่งแวดล้อมไปด้วยผมว่าแบบนั้นมันไม่ยั่งยืนนะครับมันควรที่จะเป็นกระบวนการซึ่งใช่กระบวนการท่องเที่ยวนำรายได้มาสู่ ท้องถิ่น และ ธรรมชาติก็ยังคงได้รับการอนุรักษ์หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ได้ถูกบั่นทอนลงไปอะครับ คือเราเห็นมากี่ที่แล้วอะครับว่า ถ้านับย้อนกลับไปนะครับ ปัญหาของการท่องเที่ยวประเทศไทยมันอยู่ที่ว่า มันมาเร็วมาก แล้วมันบูมเร็วมาก แล้วมันก็ทำให้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้เกิด สภาวะที่คนเห็นผลประโยชน์ โอ้โห เฮ้ย เงินมันมา ก็เลยรีบปรับตัว ให้เข้ากับการท่องเที่ยว ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ย มันเลยกลายเป็น tourism based community ก็คือเป็นชุมชนซึ่งอยู่บนฐานของการท่องเที่ยว ซึ่งถ้ามีอะไรแบบโควิดเกิดขึ้นเนี่ย การท่องเที่ยวชะงักปุ๊บ เราก็แทบเดี้ยง ผมเลยบอกว่า คือจริงๆแล้วการท่องเที่ยวที่ควรจะเป็นที่ผมมองว่าที่ผมและเพื่อนๆหลายๆคนมองว่าควรจะเป็นนะครับ ก็คือการท่องเที่ยวที่เป็นแบบ community based tourism ก็คือเป็นการท่องเที่ยวซึ่งอยู่บนพื้นฐานของชุมชน อันแรกเป็น TBC Tourism Based Community อันที่สองที่ผมอยากให้เป็นเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นตลอดนะครับ คือคำว่า CBT เนี่ย การท่องเที่ยวไทยรู้จักกันมานานแล้ว Community Based Tourism เนี่ย แต่ว่าถ้าเราไปมองกันในหลาย ๆ ที่เนี่ย ถ้าคุณไปดูแล้วก็ประเมินจริง ๆ นะครับว่ามันใช่ Community Based Tourism จริง ๆ หรือเปล่า คุณจะพบว่ามันไม่ใช่ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็น tourism based community ก็คือเป็นกลับกันนะครับ เป็นชุมชนที่ ต้องคอยอยู่บนพื้นฐานของการท่องเที่ยว ซึ่งอันนี้ผมมองว่าไม่ยั่งยืนและ ไม่มั่นคงอะครับ เราก็เห็นกันแล้วครับโควิดครั้งที่ผ่านมาเราเป็นกันยังไงอะครับ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ย อย่างที่บอกภาครัฐ แล้วก็เอกชนทั้งหลายเนี่ยก็ต้องเริ่มคิดแล้วครับว่า ในอนาคตเนี่ยเราจะวางมาตรการกันยังไง การท่องเที่ยวในอนาคตของประเทศไทยที่ยั่งยืนจริงๆ ควรจะเป็นไปในรูปแบบไหน เนี่ยอย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งครับ อันนี้เป็นองค์กรของเพื่อนๆผมเอง ผมเคยทำงานอยู่ในองค์กรนี้สมัยก่อน ก็คือองค์กร Andaman Discovery ครับ อันนี้เป็นการท่องเที่ยวแบบพรีเมียมนะครับ แล้วก็เงินก็เข้าไปสู่ชุมชนจริงๆ คุณลองคิดดูสิครับ ทุกวันนี้เนี่ย การท่องเที่ยวมาเนี่ย มันเข้าสู่ชุมชนมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราคิดกันถึงในแง่มุมของการลดความเหลื่อมล้ำด้วยเนี่ย มันก็ค่อนข้างชัดนะครับ ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบการท่องเที่ยวครับ หลายๆที่เนี่ยผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อว่าเกาะไหนนะครับ มีอยู่เกาะหนึ่งแล้วกัน เกาะดังมาก คนจะชอบไปทานอาหารทะเลที่นั่น แต่ผมเคยไปหาข้อมูลที่นั่น ก็พบว่าชาวบ้านจริงๆเนี่ย คือเขาอยู่กันไม่กี่ครอบเขาอยู่กันหลายหลายครอบครัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นญาตินะครับ แต่จริงๆแล้วชาวบ้านที่ได้ผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวจริงๆคือครอบครัวที่เป็นเจ้าของภัตตาคารที่ขายอาหารทะเลครับ ส่วนครอบครัวอื่นก็คือได้เศษได้เลย คือได้แค่เศษเงินของผลประโยชน์ที่เข้ามาจากการท่องเที่ยวตรงนั้นนะครับ ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นในรูปแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยมองว่าการที่รัสเซล โครว์มาประเทศไทย และนำเสนอประเทศไทยในแง่มุมแบบนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เราฉุกคิดได้แล้วครับ ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงอะไรหลาย ๆ อย่าง มันยังไม่สายนะครับ ฝากทุก ๆ คนด้วยครับ ช่วยกันคิดช่วยกันผลักดันครับ อันนี้มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของภาครัฐอย่างเดียว ภาคเอกชนเองก็จะต้องคิดด้วยครับ คือเนื่องในโอกาสที่รัสเซล โครว์เขา say goodbye กับคนไทยแล้วนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณเขา Russell, if you're hearing this, please know I deeply appreciate the kindness that you have shown our people during the time that you stayed in Thailand. So, to put it short, thank you again. I wish I had the chance to show you other parts of Thailand that are extremely interesting and beautiful as well. The beaches, the mountains, the waterfalls. Thailand is a land full of diversities. The only thing that we don't have is snow, but you can find that elsewhere. You will always be welcome in Thailand. And we are looking forward to see you again.